สวัสดีค่ะ แพทเองนะคะ วันนี้รู้สึกมีความสุขจังเลยอะค่ะ ก็เลยอยากมาบอกให้เพื่อนๆนะคะ ใครที่มีความทุกข์หรือว่าที่กำลังคิดมาก ไม่สบายใจ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ มองเรื่องในแง่ดีในแง่บวก ถ้าเกิดว่าคิดมากเรื่องอะไรก็พยายามหาเพื่อนสนิทหาคนใกล้ตัวที่ไว้ใจได้ แล้วก็เล่าให้เขาฟังบ้าง ความสุขของเรานะคะ มันก็หาได้ไม่ยาก ถึงความสุขมันจะมาช้า แต่ยังไงมันก็มา ถึงมันจะมาแป๊บเดียว แต่ยังไงมันก็มี ความทุกข์อยู่กับเราไม่นาน ความสุขก็อยู่กับเราไม่นานเช่นกันนะคะ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีความทุกข์ก็พยายามเปลี่ยนความทุกข์เป็นความสุขแล้วกันเนอะ อย่างวันนี้นะคะ แพทก็รู้สึกแบบ ชิลๆรู้สึกรีแลกซ์แต่ก็ พอได้ฟังเพลงหวานๆเพลงของเคนนี่จีอะค่ะ รู้สึกอยากแต่งงานขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากเลย ยังไงเพื่อนๆมีความทุกข์ก็ลองฟังเพลงเบาๆสบายๆดูนะคะ อาจจะมีความสุขเหมือนแพทตอนนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ See ya.